โครงการพัฒนาศักยภาพสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด เพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัด จังหวัดกำแพงเพชรมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีฐาน 2562 อยู่ที่ 2,492,677 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และมีจำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎร์ปี 2562 อยู่ที่ 725,867 คน ดังนั้น ค่าความเข้มข้นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ 3.43 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือคิดเป็น 2.9 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดของจังหวัด แล้วเราจะทำอย่างไร ให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ตามเป้าหมายของประเทศ และของจังหวัดกำแพงเพชร ตามแผนการลดก๊าซเรือนกระจกภายในจังหวัดกำแพงเพชร 26 มาตรการ รู้หรือไม่ เราสามารถลดการใช้ไฟฟ้าไปพร้อมๆกับการประหยัดพลังงานได้ด้วย ตัวอย่าง มาตรการเปลี่ยนจากหลอดอินฟลูออเรสเซนต์ 36 วัตต์ เป็นหลอด LED 20 วัตต์ หลอด LED 20 วัตต์ 50 หลอด ระยะเวลา 1 ปี ลดไฟฟ้าได้ 2,000 หน่วย และยังลดก๊าซเรือนกระจกได้ 1 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า มาตรการส่งเสริมการลดปริมาณขยะต้นทาง การคัดแยกขยะเพื่อการรีไซเคิล เช่น กระดาษ 1,000 กิโลกรัม สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ 494 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า พลาสติก 1,000 กิโลกรัม สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 1,363 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า แก้ว 1,000 กิโลกรัม สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 2,107 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โลหะ 1,000 กิโลกรัม สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 3,249 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า การปลูกต้นไม้ 100 ต้น ซึ่งจะขึ้นอยู่กับชนิดและความโตของต้นไม้ สามารถกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้ 44,000 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า การทำปุ๋ยหมักเช่น กิ่งไม้ ใบไม้ 1,000 กิโลกรัม สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 2,857 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สร้างสุขอนามัยที่ดี ลดขยะอาหารลง 50% ภายในปีพ.ศ. 2573 ทำปุ๋ยจากขยะเปียก แยกขยะก่อนทิ้ง ลดขยะพลาสติกรีไซเคิล 100% ในปีพ.ศ.
2570 ติดตั้งบ่อดักไขมันก่อนทิ้งน้ำจากบ้านเรือน เลือก เลือกกิน เลือกซื้อ เลือกใส่ เลือกใช้ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง หลีกเลี่ยงพลาสติก หลีกเลี่ยงสินค้าที่มีหีบห่อเยอะเกินไป ประหยัดเงิน ลดก๊าซเรือนกระจก คิดก่อนซื้อ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดอุณหภูมิ รักษาระบบนิเวศ บ้าน ปลูกต้นไม้บริเวณบ้าน เมือง Green Corridor ชุมชน ปลูกป่ารักษาป่า ประหยัดเวลา ประหยัดพลังงาน เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด LED เปลี่ยนเตาแก๊สหุงต้มเป็นเตาไฟฟ้า เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ 5 เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ 25 องศา หมั่นทำความสะอาดแผ่นกรอง ติดตั้งโซล่ารูฟท็อป ประหยัดเชื้อเพลิง ประหยัดเวลา ประหยัดเงิน ดูแลเครื่องยนต์สม่ำเสมอ เลือกใช้รถยนต์อีโคคาร์หรือรถไฟฟ้า EV เติมน้ำมันไบโอดีเซล แก๊สโซฮอล์ ระบบขนส่งสาธารณะ BTS MRT Airport Link ไทย Carbon Footprint Calculator คำนวณปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หากมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือลดกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เราก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ อย่างไรก็ตาม มาตรการบางมาตรการนั้น นอกจากจะช่วยลดโลกร้อนแล้ว เป็นการประหยัดพลังงานแล้ว ยังประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านด้วย กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่า ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก แหล่งเกษตรปลอดภัย พลังงานทดแทน และท่องเที่ยวมรดกโลก วัฒนธรรมและธรรมชาติ